ไง
ป๋าก็กระโดดตามลงไปเลยไง
กระโดดตามก็ตายก็ตายพร้อมกันไงตามก็ตายก็ตายพร้อมกันไง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับ สำหรับ EP นี้นะครับป๊าป๊ากับชมพูก็จะพาเด็กๆไปเดินข้ามสะพานเสียว เสียววาบสะพานเสียววาบ เราจะไปพิสูจน์กันดูนะครับว่าชมพูจะกล้าหรือเปล่า เอาไปพิสูจน์กันดูนะครับ ว่าชมพูจะกล้าหรือเปล่า
วิ่งดิครับ
ใช่หรือเปล่ากล้าหรือเปล่าชมพูเห็นหรือยังเห็นสะพานหรือยัง
เห็นแล้วไง
อยู่ไหน เฮ้ย สะพานแบบนั้นชมพูกล้าเดินเหรอ มันจะตกน้ำไหมอะ กล้าเปล่า
ไม่รู้
ลองดู
จะตกไหม
จะตกไหมเนี่ย อ่ะ EP นี้นะครับเราจะมาท้าทายว่า
ไม่มีอะไร
ชมพูจะมีความกล้าหรือเปล่านะครับ
หรือว่าจะกลัว
นี่เห็นไหมเห็นไหม
บอกว่า
เอาไหม
เขาบอกว่าอะไร
สะพานรักน้ำรีสอร์ท สะพานหมอกรัก ไปชมพู ไปดิ เฮ้ยหนูเร็วไปคนหนูเก่งแล้วหนูไปคนเดียวได้หนูเชื่อป้าดิ
ไม่เอา
เดี๋ยวป้าเดินตามหลังไปไงป้าจะเดินตามถ่ายไปไง ไป ป้าเชื่อว่าชมพูทำได้ เพื่อนๆในช่อง YouTube ชมพูก็เชื่อว่าชมพูทำได้ ไปเลย ไม่ต้องกลัวโธ่มันจะสักเท่าไหร่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเอ้ยสบายไป ไปไปไป
ป้าทำให้มัน
ไป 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 <laughs> อ่ะไปไปไป
โน่
ไป
มามาอ่ะรอหนูก่อน
อะไร
ป๊าป๊ารอหนูก่อน
กลัวอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมข้างล่างก็พื้นดินไม่มีอะไร
ข้างหน้ามันน้ำไง
ไม่มีหรอก อะไร
ป๊าหยุดก่อนได้ไหมป๊าจับมือหนูก่อน
อ่ะ อะไร จะจับไปทำไม ไปดิ
เฮ้ยน่ากลัว
ไปนะครับปล่อยมือเดินไป ไปเดินไป ไป
ป้าทำกลัว
ไป เอียงครับ
ป๊าทำให้หนูกลัว
ไม่กลัวนะปาก็เดินตรงกลางชมพูต้องเดินตรงกลางๆไว้ ไป ไปเห็นไหมนู่นเห็นทางขึ้นข้างบนนู้นป่ะนู่นน่ะเห็นป่ะ
พึ่ง
อะไร ไหนอุ้ยอุ้ยมีผึ้งบินมีผึ้งบินมีผึ้งบิน วี เราตามผึ้งไปครับ ตามผึ้งไหมครับตามผึ้งไหมครับฟี
ไม่จะจบ
อ่ะไป เห็นไหมไม่มีอะไรเลยเห็นไหมชมพูไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
หนูกลัวมันขยับได้ขยับ
เห็นไหม ข้างล่างเป็นอะไรเอาให้เพื่อนดูดิข้างล่างเป็นอะไร
น้ำ
โอ้สูงไหมเนี่ย โอ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ทำให้หนูตายเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายหรอกไป
แล้วถ้าหนูหล่นไปจะทำยังไง
ป๋าก็กระโดดตามลงไปเลยไง
กระโดดตามก็ตายก็ตายพร้อมกันไงตามก็ตายก็ตายพร้อมกันไง แล้วเราก็จะเสียใจไง
<laughs> ใครเสียใจ
มาม้าไง
เสียใจเรื่อง
พวกเราตาย
โอ้ยหมาไม่เสียใจหมาดีใจ
ทำไม
มาได้สบายไงไม่ต้องมานั่งดูแลพวกเราไง อ่ะไป ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
มาแล้วมาคิดถึงหนูแน่ทำยังไง
มาคิดถึงหนูแน่เลยเนี่ย ไป ไปสิไปสิ
เฮ้ยเราอยู่ตรงกลางนี่เลย
โอ้ยนี่เราอยู่กลางน้ำแล้วนะครับ
เฮ้ยแล้วมัน
โอ้ยชมพูนี่เรามาไกลแล้วเนี่ย เรามาไกลแล้วนะ โอ้โอ้ตอนนี้สะพานแกว่งครับ สะพานแกว่งครับ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไป วิ่งไปดิ ไปดิ เร็ว เนี่ยป๋ามาแล้วไปเร็วไปไปไป เร็ว ไปดิ ใกล้ถึงแล้วขึ้นไหม ไม่เอาขึ้นไหม ไม่เอา เห็นไหมเราไม่ได้อยู่บนน้ำแล้วตอนนี้เราอยู่บนดินแล้วเห็นไหมนี่
อยู่บนดินเราก็ตกหล่นตายอ่ะ
อ่ะไปวิ่งไป เร็วเราใกล้จะทำสำเร็จแล้ว เราใกล้จะทำสำเร็จแล้วไป อีกนิดเดียว
เหนื่อยจัง
อีกนิดเดียวเร็ว ป๋าแซงแล้วนะ ป๋าแซงแล้วนะป๋าชนะแน่นอน ป๋าชนะแน่นอน
อะไรชนะ
ป๋าดิ
เราต้องชนะ
อี
วิ่งแข่งกันใช่ไหม
กนิดเดียวเอง
วิ่งแข่งเหรอ
เออ เออ
หนูชนะฟ้า
โอเคชมพูชนะป๋า เห็นไหมครับนี่เด็กๆโอ้โหเราเดินกันมาไกลมากเลย
ป๊าป๊ามันไม่มีทางกลับเลยต้องเดินกลับไป
ทางเดิมนะเหรอ
ใช่
โอ้โหไกลนะ ไกลนะ
เมื่อกี้ฉันไปได้เลย
เดี๋ยวเราไปถึงกลางสะพานแล้วเราจะตะโกนเรียกมาม้ากันดีไหม
ดีดิ
ไป ชมพูไปเองไปเองได้แล้วเนี่ยไปเองได้แล้ว ป๋าแซงแล้วนะ ป๋าไม่รอแล้วนะ ป๋าขอแซงไปก่อนแล้วนะ ป๋าแซงไปก่อนแล้วนะ ป๋าไม่รอชมพูแล้วนะ
ไม่รอเหมือนกัน
ป๋าไปแล้ว ไปแล้ว ป๋าไปแล้วป๋าไม่รอชมพูแล้วนะ
ถ้าครั้งนี้หนูชนะหนู
นี่ชมพูหมาอยู่ตรงโน้นหมาอยู่ตรงโน้น หมาอยู่ตรงโน้น อ่ะตะโกนเรียกหมาดิ ตรงนี้แล้วนี่นี่
บาย
นี่นี่เรียกหมาก่อน
มามา
มามา เห็นไหมเนี่ยเห็นเราไหมเนี่ย
ป๊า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 
ฮะ
ป๊าป๊าแพ้แน่ๆเลยเพราะว่าหนูไปก่อนป๊าป๊าป๊าเราแข่งกันอยู่ไม่ใช่หรอ
เออเนี่ยเรียกหมาหมาก็ไม่หันเนี่ยชมพู เนี่ยพูดหมาหันแล้วเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายมาเร็วเออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมหมาบ๊ายบายอยู่นู่นนะ
ป๊าป๊าเราแข่งกันไม่ใช่หรอ
ฮะ
ป๊าป๊าเราแข่งกันไม่ใช่หรอ
เราแข่งกันอยู่เหรอ
ใช่ไง
อ้าวจริงเปล่า
ใครถึงก่อน
เอาสิเอาไปดิเอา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  ไปได้เปล่า
แพ้แน่ๆ
เอาเหรอ เอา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 ไปสิไปสิ ป๋าไม่แพ้หรอก ป๋าวิ่งปุ๊ดเดียวป๋าก็ทันแล้ว ป๋าแซงแล้วป๋าแซงแล้ว อย่าบังนี่ป๋าจะแซงอันนี้อย่าบังป๋านี่
ป๊าป๊าแพ้
ป๋าต้องชนะ เอามีรูนะลองตกรูนะเอาดิ
ป๊าป๊าแพ้
ป๋าแซงแล้วป๋าแซงแล้วป๋าแซงแล้ว
หนูชนะ
โอ้
หนูชนะป๊าป๊า
เหนื่อยมาก
ป๊าป๊าดูหนูชนะ
โอเคชมพูชนะ
มาดูกันว่าใคร
ตอนนี้นะครับ
ป๊าป๊าค่ะเรามาแข่งกันใครถึงป๊าป๊าก่อนชนะ1
ไม่เอาแล้วป๋าเหนื่อย
2 3
โอ้ป๋ายอมแล้ว ป๋ายอมแพ้ป๋าเหนื่อย นี่นะครับตอนนี้ป๊าป๊ากับชมพูก็ พิชิต บันไดข้ามแม่น้ำมาได้แล้วนะครับ โอ้ ชมพู บอกเพื่อนเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้เราไปพักเหนื่อยก่อนพวกเราไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย